ทีนี้ก็จนแบบว่ามีความสุขอ่าอันนี้ก็ชื่นชมว่าเขาสามารถปรับอย่างนี้ได้แต่ สำหรับเราอ่ะเราสามารถ เราสามารถไปกดมากกว่าเดิมมันทำไมไม่ลองดูทำไมเราไม่ที่จะเพื่อสู้ให้เราอ่ะทำมาเป็นถึงจุดจุดนั้นได้เราไม่เข้าใจอันนี้ก็คือ ว่าคนที่ fixed mindset กับ growth mindset แค่ ความต่างนะ ความต่างของ fixed mindset กับ growth mindset growth mindset ก็คือเพื่อที่จะเรียนรู้ทุกๆอย่างเพิ่มศักยภาพตัวเองเพิ่มให้ตัวเองยกระดับได้อะแต่พวก fixed mindset ก็คือ เราจะอยู่จุดเดิมแล้วก็ไม่ยอมให้รับรู้อย่างสิ่งอื่นเข้ามาด้วยอ่ะและทีนี้จะยืนอยู่จุดเดิมอยู่อย่างนั้นอ่ะจุด ทีนี้ก็กลายเป็นปัญหา คืออยากเราอยากที่จะให้ทุกๆคนน่ะ ปรับให้ทัศนคติหรือว่า mindset ของตัวเองเป็น growth mindset.